พระธาตุจอมแว่ศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตลำไย ถ้ำผาโขงงามสดใส เลื่องลือไกลถิ่นข้าวสาร งามตระการพระธาตุสามดวง เที่ยวดอยหลวงน้ำตกปูแกง อำเภอพานตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดเชียงราย ห่างจากอำเภอเมืองเชียงราย สี่สิบหก กิโลเมตร พื้นที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียง ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอแม่ลาวและอำเภอเมืองเชียงราย ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอป่าแดด ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอแม่สวย อำเภอพานมีประชากรจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบห้า คน ประกอบด้วย สิบห้า ตำบล สองร้อยสามสิบหก หมู่บ้าน มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน ยี่สิบ แห่ง และได้ถ่ายโอนไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายทั้งหมดแล้ว เขตอำเภอพานมีโรงพยาบาลหนึ่งแห่ง คือโรงพยาบาลพาน ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด เอ็ม สอง จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เตียง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าหนึ่งหก หมู่หนึ่ง ตำบลม่วงคำ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย บนพื้นที่ หกสิบห้า ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบแปด ตารางวา โรงพยาบาลพาน เป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายในเขตพื้นที่โซนใต้ของจังหวัดเชียงราย ที่รองรับผู้ป่วยจากอำเภอแม่สวย อำเภอเวียงป่าเป้า และอำเภอป่าแดด นอกจากนี้ยังมีประชากรจากเขตพื้นที่รอยต่อ มารับบริการที่โรงพยาบาลบางส่วน เช่น อำเภอแม่ลาว และอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา โรงพยาบาลพานมีอาคารทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด อาคาร อาคารบริการจำนวน สิบ อาคาร อาคารสนับสนุนจำนวน เจ็ด อาคาร ศูนย์เสริมสุขร่มไทรจำนวน หนึ่ง อาคาร อาคารบ้านพักเจ้าหน้าที่ ในส่วนของงานปฐมภูมิเขตบริการของโรงพยาบาลพาน ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงคำ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สถิติผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ป่วยนอกจำนวน สามแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่ ราย ผู้ป่วยในจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ราย ผู้ป่วยนอกเฉลี่ยต่อวัน แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ราย จำนวนเจ้าหน้าที่ทั้งหมดรวม สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีการดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์กลางการแพทย์เฉพาะทางที่มีคุณภาพภายในปี สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบ พันธกิจ หนึ่ง การให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง โดยครอบคลุมทางด้านการรักษาส่งเสริมป้องกันและฟื้นฟู สอง พัฒนาระบบบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ สาม พัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์สี่ด้าน หนึ่ง ยกระดับระบบบริการทางการแพทย์ สอง ยกระดับบริการทางการส่งเสริม ป้องกันโรค และฟื้นฟูสุขภาพ สาม ระบบบริหารจัดการมีประสิทธิภาพ สี่ ขับเคลื่อนการจัดการบริการสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมีเข็มมุ่ง หนึ่ง พัฒนาศักยภาพเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายโซนใต้จังหวัดเชียงราย สอง เพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน ด้านพัฒนาศักยภาพเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายโซนใต้จังหวัดเชียงราย มีการพัฒนาการให้บริการการแพทย์เฉพาะทาง ด้านสูตินรีเวชกรรม ศัลยกรรม อายุรกรรม กุมารเวชกรรม และศัลยกรรมกระดูก อัตราผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในโรงพยาบาลเครือข่ายมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ป่วยนอกจำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ราย ผู้ป่วยใน เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย อัตราการรับผู้ป่วยรักษาต่อจากโรงพยาบาลเครือข่ายโซนใต้ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เป้าหมายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้าร้อยหก ราย อัตราการส่งต่อมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนร้อยละ หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ Sum Adjust อาร์ ดับเบิลยู มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งเป้าหมายเพิ่มค่า Sum Adjust อาร์ ดับเบิลยู ให้ได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน Sum Adjust อาร์ ดับเบิลยู ด้านเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน การพัฒนาประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายรับมีแนวโน้มรายได้เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และยกระดับเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายโซนใต้ของจังหวัดเชียงราย